สวัสดีครับ Net Bike ครับวันนี้จะมารีวิวนะครับเป็น ที่จับโทรศัพท์นะครับอลูมิเนียมแบบใหม่นะครับ เป็นงานอลูมิเนียม ซี เอ็น ซี นะครับ ตัวนี้จะแข็งแรงนะครับแล้วก็ ใช้งานได้ดีนะครับก็ตัวนี้นะครับในชุดนะครับเขาก็จะมีตัวสำหรับต่อที่จับโทรศัพท์นะครับแบบนี้นะครับ เขาจะเป็นอลูมิเนียมนะครับแล้วก็มีตุ้มตรงนี้นะครับ เขาจะใช้หลักการวิธีการหมุนนะครับแล้วก็หนีบนะครับตัวนี้มันก็จะฝืดนะครับ ตัวนี้นะครับก็เอามาต่อเข้ากับ ที่จับโทรศัพท์นะครับ ครับก็จะได้เป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ แล้วก็ในชุดนะครับ เขาก็จะมีน้ำยากันคายให้ด้วยนะครับสำหรับทาหัวน็อตนะครับไม่ให้น็อตมันคายนะครับ แล้วก็ อีกอันนึงนะครับก็จะเป็นตุ้มแบบนี้นะครับ เราก็ เอาใส่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะมีอะแดปเตอร์นะครับให้สองอย่างนะครับ ก็คือ สำหรับใส่กับ ยึดยึดแฮนด์นะครับกับยึดหูกระจกนะครับ เราก็พอเราใส่นะครับเราก็หมุนนะครับ นี่ครับมันจะฝืดนะครับมันจะฝืดแบบนี้นะครับ แล้วก็ นี่ครับตัวนี้จะเป็นสำหรับยึดแฮนด์นะครับ สำหรับยึดแฮนด์นะเราก็ หมุนอย่างนี้นะครับ หมุนเข้าไปได้เลย นะครับแล้วก็เอาไปยึดตรงแฮนด์นะครับ ก็สามารถปรับมุมมององศาได้เยอะนะครับเพราะว่ามันมีหลายข้อพับนะครับ สมมุติว่าเรายึดแฮนด์ใช่ไหมครับเราก็ อยากได้องศาประมาณไหนเราก็ปรับเอาได้นะครับแล้วก็จะมีเป็นตัวอะแดปเตอร์นะครับสำหรับ ยึดกับตรงหูกระจกด้านข้างนะครับ ก็คือถ้าเราไม่ถ้าเราไม่ใช้แฮนด์นะครับรถเราเป็น automatic ที่พวกชุดสีมันบังแฮนด์อยู่นะครับ เราก็ ใช้ตัวนี้แทนนะครับ ก็เขาจะมีน็อตให้นะครับตัวเมียนะครับ มีน็อตให้แล้วก็มี น้ำยากันคายให้ด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับฝากลูกค้าไว้ด้วยครับถ้า สนใจนะครับก็สั่งซื้อได้นะครับที่ N E T Bike Shop นะครับ ตัวนี้เป็นออย่างดีนะครับ แข็งแรงนะครับ ครับก็ขอจบรีวิวเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ
N E T ไบค์ ชอป